เครื่องสักการะในการบูชาพระพุทธรูป ดอกไม้ ธูป เทียน รวมไปถึง เครื่องแขวนเป็นอีกสิ่งที่ใช้ในการสักการะบูชาพระพุทธรูป ประดิษฐ์จากดอกไม้สดที่มีกลิ่นหอม มาเรียงร้อยและถักทอเข้าด้วยกันเป็นรูปทรงต่างๆ ที่มีลักษณะเป็นพวง เป็นช่อ หรือเป็นรูปทรงพิเศษ เมื่อนำไปแขวนบริเวณหน้าต่างหรือประตู เวลาลมพัดผ่าน จะส่งกลิ่นหอมอบอวล ใช้เปรียบเสมือนเครื่องหอม ต่อมามีการพัฒนารูปทรง โดยได้รับแรงบันดาลใจจากอิทธิพลจากตะวันตกและจีน แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานจากงานฝีมือหัตถศิลป์ เครื่องแขวน เครื่องบูชา และการศึกษาข้อมูล พบภาพจิตรกรรมฝาผนัง วัดโสมนัสราชวรวิหาร ถนนกรุงเกษม แขวงวัดโสมนัส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ขั้นตอนการออกแบบ 1. ร่วมปรึกษาและรวบรวมความคิดกับสมาชิกในทีม 2. ร่วมปรึกษาแนวความคิดกับครูที่ปรึกษา 3. ขั้นตอนการออกแบบลวดลาย 4. นำลวดลายที่ออกแบบจากลายเส้นมาเป็นกราฟิก 5. จัดวางลวดลายและองค์ประกอบ รายละเอียดจุดเด่น ลวดลายประกอบด้วย 1. เครือเถาพันธุ์พฤกษาและกินนรีที่นั่งอยู่ มีความหมายสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าหิมพานต์ เป็นลักษณะของการร้อยดอกไม้สดเป็นลายประจำยาม ลายอุบะดอกไม้ สื่อถึงความละเอียด ประณีต และการเลือกสรรดอกไม้มาใช้ในเครื่องแขวน